สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง แล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ใบเตยก็จะมาทำในส่วนของคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะ เป็นคลิป random นะคะ ใบเตยมาในหัวข้อนี้เลย กับหัวข้อโชคดีมีสุขนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเก้าวันนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาชมมาฟังกันในคลิปนี้นะ ใครที่เปิดมาเจอใบเตยครั้งแรกในคลิปนี้นะคะ ก็สามารถเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จ่ายค่าครูนะ ด้วยการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ได้เลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะดูดวงนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ทักแชทเพจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์เลยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้ไพ่สองชุดสองสำรับในการพยากรณ์นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เช่นเคยค่ะ ใบเตยก็จะมาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าในขณะที่เรามาฟังคลิปในวันนี้ พลังงานเราดีหรือเปล่าเนาะ มาชมมาฟังกันเลย ใบแรกมาแล้วนะคะ เป็นไพ่ชาริออตค่ะ ใบต่อมาเป็นห้าเหรียญนะคะ เป็น กรัดกลุ้มสุ่มซวงนะคะ เป็นคิดมาก เป็นกังวลเนาะ ต่อมา เก้าไม้นะคะ งานก็ดูตึงๆเนาะ เรื่องการเงินก็ดูเครียดๆนะคะ เห็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุไฟ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะ มีเรื่องของการ action มีในเรื่องของการที่มีความสำเร็จเกิดขึ้นละค่ะ แต่ว่าปาดเหงื่อไหลหยดอยู่นะคะ ไพ่ Trust นะคะ ไพ่ The Lover นะคะ เห็นธาตุไฟ ธาตุดิน กรกฎ มิถุน อ่า เป็นช่วงเวลาที่เราตกหลุมรักทนไม่ไหว <laughs> ใครผลักลงเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะคะ เป็นกังวลอยู่เนาะ ราชินีดาบนะคะ ก็มีความกดดัน มีความเครียดบ้าง ตามธรรมชาติ ตาม ตามธรรมดา ตามธรรมชาติของคนที่ เอ่อ เป็นคนคิดมากอยู่แล้วนะคะ เราเองเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง ลุยจริง มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสจริงจังกับชีวิตพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ ไม่ค่อยยอมแพ้นะคะ เวลาเจออุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยคุณลุย คุณสู้ไม่ถอยนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะเป็นกังวลเรื่องการเงินพอสมควรเหมือนกันเนาะ อาจจะมีประเด็นเรื่องการเงินเข้ามา หรือว่าเป็นช่วงที่คุณเองอาจจะคิดวางแผนที่จะปลดหนี้ปลดสินหรือว่าหาช่องทางการเงินเพิ่มอีก เพื่อให้เงินเนี่ยเต็มเอ่อล้นนะคะ เต็มบัญชีเต็มกระเป๋าของคุณนั่นเองค่ะนะ มีใครอยู่ในลัคนาราศีกรกฎมิถุน อ่า แล้วก็มิถุนตุลกุมไหมคะ แล้วก็มีธาตุดินธาตุไฟขึ้นมาเนาะ ทีนี้เราไปดูกันว่าพลังงานของเราเป็นอย่างนี้แหละ แล้วเราจะมี โชคดีมีสุขอะไรเกิดขึ้นกับเราไหมในอีกเก้าวันนะคะ ใบนี้มาเลยจ้ะแม่นะ เป็นเก้า เก้าเหรียญเนาะ Knight of Pentacles นะ มาทั้งเก้าไม้แล้วก็มาทั้งเก้าเหรียญนะคะ แน่นอนนะคะ เออ มันเหนื่อยอยู่ก็จริง แต่ว่ามันคุ้มค่าเหนื่อยเด้อ เรื่อง เรื่องเงินเนี่ยมันมาเป็นเก้าเหรียญแล้วนะ ใบต่อมาเป็น The Emperor นะคะ เป็นเรื่องของอำนาจ วาสนาบารมี ความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ อะไรอีกเนี่ย ใบต่อมานะคะ เป็น The Tower นะคะ ดูรุนแรงนะเนี่ย แล้วก็มี Seven of Swords เจ็ดดาบนะคะ เราก็ต้องมีกลยุทธ์นะ มีวิธีการมีกึ่นในการดำเนินชีวิตนะคะ ซื่อตรงเกินไปไม่ได้เนาะ เดี๋ยวถูกเอาเปรียบ ราชินีถือไม้นะคะ สิ่งที่จะเป็น เอ่อ เป็นอะไรนะ <laughs> เป็นโชคดีมีสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเก้าวันเนี่ย สิ่งที่เห็นชัดเลยคือการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน พอมันเป็นเรื่องปุ๊บปั๊บฉับพลันเนี่ย หนึ่งเราจะต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ จะได้รับอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการคุณก็จะต้องมีความสามารถนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าเหรียญเนี่ยที่มันเป็นเก้าเหรียญที่ยิ่งใหญ่อลังการมันที่มันจะเข้ามาเราก็ต้องรับตั้งรับให้ดีนะคะ แล้วการบริหารจัดการสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น มันจะเป็นไปอย่างใจนึกอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าเราเองก็ต้องตั้งรับให้ดีสร้างฐานให้มั่นคง ตึกจะได้ไม่พังเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์เติบโต คุณก็จะต้องสร้างรากฐานความสัมพันธ์ให้แข็งแรง ชีวิตคู่ก็เหมือนกันนะคะ คุยกันปรึกษากันใช้เวลาด้วยกันเยอะๆ จะดีนะคะ ส่วนใครที่ละหองละแหงทะเลาะกันหนึ่งแหละ ต้อง ต้องคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะ เอาแบบที่แบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่แอปอ่ะ เออ คุยกันอย่างจริงจังอ่ะว่า เฮ้ย อะไรที่คุณจะต้องปรับปรุง อะไรที่ฉันต้องปรับ อะไรที่คุณต้องปรับ มันปรับจูนเข้าหากันได้ไหม หรือมันปรับไม่ได้ อืม ถ้ามันปรับไม่ได้ เราจะทำยังไง อืม นั่นแหละมันต้องมาคุยกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่คุยกันเลยนะคะ ต่างคนต่างซุกซ่อน ต่างเก็บอารมณ์นะคะ เอาไว้เนาะ ไม่ไม่รู้ว่าจะยังไง ไม่รู้ว่าจะยังไง ไม่รู้จะแบบไหนดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้นะ เราจะต้องคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะ คุยกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยต้องทำให้มันเหมือนยืดหยุ่นอะเออ เอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ แล้วมันจะดีนะคะ อ่ะ ต่อนะ ต่อนะ <laughs> ดูสำหรับนี้ อ่ะ เดี๋ยวขยาย Tower นิดนึง ปกติถ้าไพ่มันขึ้นมารุนแรง เราก็จะมาดูขยายเพิ่มเติมนะคะ The Tower คือสองดาบเนาะ คือเรื่องของ Choice นะคะ Choice ตัวเลือกที่อาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่ง Choice แล้วนะ อืม อะ อะไรอีกเนี่ย <laughs> มีความวิดไว้ สองไม้ option เสริมนะคะ ที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะ อืม ต้องเพิ่มอะไรสักอย่างอะ judgment นะคะ เออ เอาเป็นว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรค เป็นปัญหาในชีวิตเนี่ย ใบเตยว่ามันสิ้นสุดการรอคอยเนาะ มัน มันสิ้นสุดกระบวนการที่มันเป็นอุปสรรคปัญหา แล้วมันมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามา เออ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่จะมีการ transformation มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนผ่าน จากพลังงานเก่าสู่พลังงานใหม่ จากสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นตั้งรับให้ดี ตั้งรับให้ทันนะคะ ขอดูเสริมอีกหนึ่งสำรับก็แล้วกันเนาะว่า โชคดีมีสุขที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีก เก้า วันคือเรื่องอะไร ก็จะใช้ชุดนี้นั่นแหละนะคะ ชุดนี้ไม่ได้ไม่ได้หยิบมาเปิดนานแล้วเนาะ อ่ะ มาดูกันนิดนึงนะคะ เต็มจอเลยนะเนี่ย <laughs> ตั้งกล้องแบบว่าเห็นไพ่เต็มๆเลยจ้าขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ของคุณเปิดทางเนาะ อันนี้ใบเตยก็มีหน้าที่ส่งสัญญาณบางอย่างให้กับคุณเนาะ มาแล้วนะจ๊ะ หมายเลขสามสิบแปด เอาวิ่งวิ่งวิ่งนะคะ วิ่งออกกำลังกายนะ ให้หัวใจของเราแข็งแรง ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็ต้องมีการ action เนาะ อยากจีบเขา ก็ต้องคุยกับเขาบ่อยๆนะ เร่งสร้างคะแนนนะคะ แบบต่างคนต่างเงียบเนี่ยไม่ไม่ได้นะ เดี๋ยวความสัมพันธ์ไม่เติบโต ต้นไม้ก็เหมือนกันนะคะ อยากให้ต้นไม้ออกดอกออกผลก็ต้องรดน้ำพรวนดินดูแลดีๆเด้อ กำจัดวัชพืชนะคะ ดูแลเมล็ดพันธุ์ดูแลต้นต้นพืชของคุณให้ดีนะ แล้วมันจะงอกงามอ่ะ เออ มันจะเติบโตและงอกงามนะ สดสวยสดใสต่อไปนะคะ โอ้โห ดีงามเลยนะ สิ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มคือการแบ่งปันคือการให้นะคะ การที่เรา ให้ทานอโหสิกรรมนะคะ กรวดน้ำอุทิศบุญเนาะ ให้สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยนะคะ ให้ วิญญาณ ให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เทวดาประจำตัว ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ครูบาอาจารย์ของเรา ถ้าไม่กรวดน้ำก็สามารถที่จะแผ่เมตตาได้เลยนะคะ ตรงเนี้ย มันจะทำให้ ปัญหาที่มันเป็นเรื่องหนักๆอ่ะ มันเบาลงเออจากที่มันเป็นเรื่องยากๆ มันก็จะเป็นเรื่องง่ายๆนะ ทีนี้นะ แล้วก็นั่งส- สมาธินะคะ สักวันละ ห้าถึงสิบ นาทีเนาะ แล้วก็ใครที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายในช่วงเนี้ย action ออกกำลังกายไปวิ่งไปทำอะไรก็ได้เดินเร็วก็ได้หรือทำอะไรก็ได้ให้มันร่างกายได้มีการที่เราได้ยืดหยุ่นนะ ทำให้หัวใจของคุณแข็งแรงนะ บางท่านได้เดินทางท่องเที่ยวไปยุโรปนะคะ ไปโซนยุโรปไปอังกฤษไป ไปแถบยุโรปอะนะ มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ แล้วเราสามารถแยกแยกผิดชอบชั่วดีได้อะ เหมือนเรารู้ว่าคนนี้เข้ามาเนี่ยหวังดีนะ คนนี้เข้ามาเนี่ยไม่หวังดีกับเราแน่ๆ คือเราได้รู้ได้เห็น แล้วก็แยกแยะได้นะคะ แยกเรื่องที่ถูกแยกเรื่องที่ผิดได้นะคะ หูตาสว่างเนาะ อ่า เป็นจิตประภัสสรเห็นสิ่งที่ดีงามนะคะ ก็ถือว่าเรื่องราวดีๆนะคะ โชคดีมีสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือหนึ่งเป็นความสงบ เป็นความสบายใจนะคะ เป็นความกระปี้กระเป๋าแข็งแรงในชีวิตนะคะ เป็นความสุข เป็นความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับคุณจากสิ่งที่คุณได้พยายามทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เข้ามาฟังคลิป Random ในวันนี้นะคะ พลังงานค่อนข้างดีเลยนะ ห้าใบเนี่ยเปิดมาดีทุกใบเลยนะ ไม่ได้ขึ้นไพ่เสียอะไร เพราะฉะนั้นอะไรที่มันดีอยู่แล้วทำต่อเนื่องนะคะ รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์ สี่สองสี่สอง นะคะ เจอกันกับใบเตยคลิปหน้าเนาะ วันนี้ขอให้คุณโชคดีมีสุขทุกเวลามีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังบังเกิดนะคะ บ๊ายบาย